Let's go โบผมจะไม่ใส่เค็มให้มันด้วยโบแบบสักหน่อยดีกว่าวะใส่ฮอกหน่อยเว้ย เพิ่มความเร็ว วันนี้เลยโบวันนี้เหรอ อ๋อเบคแฮมเพิ่งได้เซอร์วันนี้เหรอ เซอร์เดวิดโรเบิร์ตโจเซฟเบคแฮมโอเคโบ เซอร์โจเซฟเดวิดเบคแฮมวันนี้มาลองเล่นกันไมจีพร้อมกับเดียนี่เปิดได้แบบงงๆโบโบ Shadow Striker ของเรานะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมลอง อินเตอร์มิลาน Passion เมจีอาเชบี้กองหน้า ซึ่งเป็นกองหลังในยุค 50 โบพร้อมกับ เดียโก้มิลิโตแชทปีกซ้ายแล้วก็มีบาสโตนี่ครับทุกคนก็เดี๋ยวมาลุยกันไมจีผมว่าเราควรลองให้สุดว่ะ แชทเดี๋ยวพึ่งนะผมว่าเราควรลองให้สุดว่ะไมจี เราควรลองให้สุดว่ะโบจะได้ไม่คาใจเว้ยเจเจไหนโบเจเจ จะได้ไม่คาใจแชท แองเกอร์เจเจเบคเตอร์เบคฟรีคิกตึงๆเหรอ เขามีโคนาเต้แล้วไมจีแล้วมึงใช้เอ็มปัปเป้ด้วยไอ้นี่ติดเกมจัดๆอ้าว บาโตนี่อะไรของมันวะ เฮ้ยเดียโก้มิลิโต้ เอาฟาวอ่ะไมจี ฟาวอ่ะโบ เบคดีวะไมจีเบคว่ะ ยิงตรงกลางแม่งเลยโบมั่นใจ <laughs> มีท่าดีใจวะไมจี เบคมีปะ เฮียเบคแฮม เดี๋ยวเจอเบคแย่งนะ รูปร่างเบคหน้าเป็นหมอเป็นแบ็คมากเลยโบ เบคเติมนี่เบค เบค โอ้โหเบคแฮม let's go โบเติมมายิงไหมจี เบคเตอร์เบค ไป เบคมุงเลยปะโอ้เบคไม่แข็งแกร่งเลยว่ะเบค สวย โดนาอีโวปะผมไม่เคยเล่นโด flashback จริงจังเลยแต่ว่ามันก็ได้โดเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะไมจี มันคงดีขึ้นแหละ โอ้เชบี้แม่ ผมว่ามิลิโต้ดูดีเลยโบ แม่งเอ๋ยยิงไม่ผ่านโคนาเต้เลยไมจี โอ้มิโต้ไม่ได้ว่ะ Let's go พินเดียนี่เมจี Let's go พินเดียนี่โบ เบกไปแล้วโบ โอ้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยจะโทษว่ะไมจี Let's go เบกโบ Let's go เบกแชท คลิปแบบบราซิลไมจี คลิปแบบบราซิลโบ Here we go เดวิดเบกแชท คลิปแบบบราซิลไมจี ไหนลองเล่น JJ Box to Box ดิ JJ Box to Box แล้วเอา ผลิตออกไหนลองเล่น JJ Box to Box ดิโบ ลองดูลองดู RB Wing Back เหรอไอเชี่ยตะกา แล้วยังไง แล้วโดนสวนน้ำบานปะ RB Wing Back โดนสวนน้ำบานนะโบเวลาโดนอ่ะ อ๋อกูดทีมอ่ะโบ4213โอลิเซ่ว่ะ เล่ดีแล้วไม่เกียร์ละ ยังใช้เตโออีกเหรอวะเพื่อน นี่มันเดือนมิถุนายนแล้วนะเว้ย ปิ้นเดียนี่โอ้โหไอเฮียกำรู้เลย อาเชบี้โอ้เชบี้จัดไปโว้ เอา หุ้ยเจเจ โบเห็นเมื่อกี้เจเจแย่งบอลเมา หุ้ย เจเจ ยังไงเนี่ย ไปแล้วมงชง โอ้โหไม่ตามนัดว่ะไม่ดี เบ็กซ์ เฮ้ยผมว่าเจเจ box to box ซิ่งสัตว์โบเฮ้ย <laughs> เจเจ เจเจ B2B เอาเรื่องจัดเจเจ เจเจ ไป เอ้ยโอ้โหอุตส่าห์ยิงเสาแรกแล้วอาเชบี้ผม โอ้โหรีบยิงไปหน่อยวะ เบค โหเบคแฮม เจเจ เฮ้ยอาเชบี้ไม่ธรรมดา ปินเดียนี่โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหโบเดดี้โคตรกากเลยเมจีเหมือนยิงประตูไม่เป็นอ่ะโบ
Chega firme e tira.
อีกลูกอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยโบผมว่าเดียนี่แม่งไม่ใช่แล้วไมจี หรือผมต้องเลิกยิง low shot วะ เฮ้ย โอ้ ได้ว่ะเฮียเชบี้มาซ้ำอ่ะไมจีเบคแฮมเปิดมุมมีส่วนเอาไว้โบ เบค สวย สวย อินเดียนี่ อาเชบี้ let's go โบ เดียนี่ เดียนี่สายลับของจริงไมจี อินเดียนี่ ดิโต้ โอ้ไม่ขยับไว้รอบนี้ เนี่ยผมยิงนกตกปลาเฮี้ยๆ โอ้ let's go Hansen ยิงนกตกปลาสุดๆโบโบ ดูเจเจไมจี เจเจโคตร passion อะ ไปแล้วมิลิโต้ ไม่ยอมส่งให้เดียนี่ต้องเพย์ล็อกกันเนาะ X เปิดเลยปะ I will be there อ้าวโหเอ้ยจะยิงซะหน่อย จะลงแล้วตี 3แล้วงงเงสุดๆแล้วเนี่ย ขอบคุณครับทุกคน W support โบโบ นายคือแบบ ดีเจนผมว่าอีบาร์ตัวนี้โคตรแปลกเลยโบผมยังไม่เห็นถึงความ automatic ของมันตรงไหนเลยจนกระทั่งมันทำให้ผมแล้วตอนนี้ ไม่มีหิมะอะไรทั้งนั้น มิลิโต้ let's go เดียโก้ Let's go Hansen I see you ไม่ผ่านเลยเว้ย Thank you JJ โอ้เชบี้เกือบได้ โอ้โหสักทีเหอะมิลิโต้ เบค อู้เบคแฮม สุดยอดเบค โอโคชาเฮียโอโคชาคือสุดยอด box to box ไหมจี Let's go bro Here we go ไอเชบี้ Here we go มันต้องอย่างนี้ดิวะ เข้าบอลน่ะ Here we go ปิ้นเดียนี่ <laughs> โกกโกกโกก Let's go เปียนเดียนี่ไมจี Here we go เปียนเดียมี่มันเป็นท่า default โบ ผมไม่ได้กดโบมันท่า default นักเตะมันชอบทำท่านี้ไมจี Alright chat let's wrap up ไมจีอาเชบี้ผมว่าเป็นการที่สนุกนะ ผมว่าให้นึกภาพเหมือนแบบว่าคุณเล่นเกลเคเลสเล่นฮาแลนด์อะไรพวกเนี้ย ผมว่านะอาเชบี้อ่ะมิลิโต้ผมมาเล่นได้นะ ผมว่าไม่แย่นะโบ take deep บวก rapid ผมว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะโบ พอเล่นได้อะ take deep บวก rapid อะแล้วก็เบ็กซ์ผมมองว่าทำมาก็ได้ไม่ทำก็ได้ทุกคนผมว่ามันเป็นการที่ดีอะไม่ได้แย่ขนาดนั้นโบเล่นได้อยู่เบ็กอะจะลุกจะรับผมว่ามันก็โอเคนะโอเคอยู่แต่ผมว่าดุมฟรีสดูจะ auto มากกว่าเดียนี่ผมให้สอบตกแบบผมเฉยๆ JJ box to box ผมว่าโอเคเล่นได้ JJ box to box อะไม่แย่ขนาดนั้นโบบัสโตนี่ไม่ค่อยชอบเลยว่ะชอบรูดิเกอร์มากกว่า แม่งเอ้ยแปลกใจ
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.